สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาถักชิ้นงานเป็นตัวแต่งไหมพรมนะคะ อันนี้เราจะถักออกมาเป็นตุ๊กตาผู้หญิงนะคะ เป็นรูปของผู้หญิงที่สวมแว่นตานะคะ ใส่ต่างหู อันนี้เราจะนำไปตกแต่งชิ้นงานต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้านะคะ หรือว่าอื่นๆที่เราต้องการนะคะ ชิ้นนี้เรายังไม่ได้ตกแต่งมากนะคะ เราก็จะทำเป็นพื้นๆแบบนี้ไว้ก่อน เราสามารถตกแต่งลายเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ หรือว่าตรงส่วนของผมเราสามารถถักดอกไม้หรือว่าติดโบไว้ในส่วนที่เป็นศีรษะส่วนผมตรงนี้ได้เช่นกัน หรือว่าแว่นตรงนี้นะคะ จะร้อยลูกปัดให้มีวิ้งวิ้งนะคะ ก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักแล้วก็แพทเทิร์นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากส่วนของศีรษะกันก่อนนะคะ เราจะถักให้ออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะถักเป็นก้นหอย เราจะถักทั้งหมด 10 แถวนะคะ เริ่มขึ้นต้นด้วย 6x จะสังเกตเห็นว่ามันจะออกมาเป็นคล้ายๆหกเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักกันนะคะ เราก็จะใช้ไหมพรม 4 พายนะคะ อันนี้เป็นไหมพรมธรรมดานะคะ ไหมพรม 4 พาย แล้วก็ใช้โครเชต์เบอร์ 4 นะคะ เราจะขึ้นต้นด้วย 6x แล้วก็ขดไหมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถักก้นหอย แล้วก็ถักโซ่ 1 ครั้ง แถวแรกเราจะทำ 6x 6x ก็คือการแทงลงไปตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นมา พัน แล้วก็ดึงมาแบบนี้นะคะ นี่คือ 1x ต่อไป 2x ก็คือเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ก็คือ 2x ก็คือครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะคะ 3x ครั้งที่ 4 4x ครั้งที่ 5 5x ครั้งที่ 6 นะคะ อันนี้เราดึงได้นะคะ 6x นี่ก็คือ 6x นะคะ ต่อไปแถวที่ 2 เราจะทำ 6v v ก็คือการแทงลงไปในช่องช่องนั้น 2 ครั้งนะคะ ช่องที่ 1 นะคะ อันนี้ครั้งที่ 1 ต่อไปช่องที่ 1 ครั้งที่ 2 นี่ก็คือ 2 ครั้ง เราเรียกว่า 1v นะคะ เราจะทำทั้งหมด 6v ต่อไปช่องที่ 2 เราก็ทำ2ครั้งเหมือนกันนะคะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง นี่ก็คือช่องที่ 2 ต่อไปเราก็ถักช่องที่ 3 นะคะ แล้วก็ช่องที่ 4 ช่องที่ 5 ช่องที่6นี่เราได้ แถวที่2แล้วนะคะ ต่อไปแถวที่3ก็จะเป็น XV XV ก็คือถักช่องที่1 1ครั้ง ช่องที่2 2ครั้ง นะคะ XV ที่2นะคะ ช่องที่1 1ครั้ง ช่องที่2 2ครั้ง ก็คือ XV XV แบบนี้นะคะ ต่อไปครั้งที่3เราก็จะถัก XV ช่องที่1นี้1ครั้ง ช่องที่2 2ครั้ง เราจะทำ XV ทั้งหมด6ครั้งนะคะ อันนี้เราทำแล้ว3ครั้ง ต่อไปครั้งที่4นะคะ ครั้งที่5ครั้งที่6นี่นะคะ เราก็เรียกว่า XV ก็คือ 1 XV นั่นเอง อันนี้เราก็ได้แถวที่3แล้วนะคะ ก็คือ 1 XV ต่อไปแถวที่4เราก็จะทำ 2 XV ก็คือช่องที่1 1x ช่องที่2 1x ช่องที่3ก็คือ V นะคะ ก็คือ2ครั้งนะคะ ก็คือ 2 XV เนี่ย เราจะทำทั้งหมด6ครั้งในแถวที่4 แถวที่5ก็จะเป็น 3 XV แถวที่6ก็จะเป็น 4 XV แถวที่7ก็จะเป็น 5 XV แถวที่8ก็จะเป็น 6 XV แถวที่9ก็จะเป็น 7 XV และแถวที่10ก็จะเป็น 8 XV นะคะ เราจะทำทั้งหมด10แถว เราจะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นไปแบบนี้ อันนี้เราถักให้ดูประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาถักตรงนี้ตรงส่วนศีรษะอีกนิดนึงนะคะ ก็คือส่วนนี้เนี่ยเราจะถัก ตรงนี้ขึ้นไปอีก1แถว ไม่ถึงแถวเดียวนะคะ ก็คือถักแค่ช่วงนี้ ช่วงโค้งตรงนี้นะคะ เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่เราจะไว้ติดผมตัวนี้นะคะ ถ้าเราไม่ถักเนี่ย ก็ถักทำได้แค่นี้ แค่นี้ก็เช่น แค่นี้ก็ติดได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าช่วงหน้ามันอาจจะดูสั้นไป เราก็เลยทำเพิ่มขึ้นมาอีก1แถวเพื่อให้ช่วงหน้าดูยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราสามารถทำได้2วิธีนะคะ คนที่อยากให้หน้าเป็นโค้งแบบนี้นะคะ เป็นเรียกว่าเป็นคางแหลมแบบนี้นะคะ ก็สามารถนี่นะคะ ไว้อย่างนี้ เอาคางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ถักส่วนนี้นะคะ แต่ใครที่อยากได้หน้าเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็ถักส่วนนี้นะคะ อันนี้เราจะทำหน้าแหลมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถัก ให้ดูนะคะ ก็คือต่อขึ้นไปอีก1แถว ไม่ถึง1แถวค่ะ ต่อขึ้นไปอีก1อีกส่วนหนึ่งประมาณหนึ่งนะคะ เราก็ จะถักตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะทำมาถึงตรงนี้ นะคะ ก็คือประมาณช่วง2ช่วงของการถักนั่นเองนะคะ เราก็เริ่มจาก ตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็นได้ตรงนี้มันเป็น2ครั้งเลยนะคะ เราเริ่มจากตรงนี้ถักโซ่1ครั้งนะคะ เราก็เกี่ยวไหมถักอย่างนี้เลยนะคะ ถักขึ้นไปเลยนะคะ เราสามารถเก็บไหมไปด้วยได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา เก็บไหมทีหลังนะคะ นะคะ เราก็ ถักมาถึงตรงนี้ แล้วเราก็เก็บไหม แบบนี้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ จะถักขึ้นไปแถวหนึ่งก็จะได้แบบนี้ เราก็ตัดแล้วก็เก็บไหมเลยนะคะ เก็บไหมเลย ส่วนตรงนี้ที่เราเก็บมาตั้งแต่ต้น เราก็สามารถดึง มาได้แล้วก็ตัดไหมได้เลย เวลาเราถักไปด้วยเราเก็บไปด้วยได้นะคะโอเค นี่เราก็จะได้ชิ้นนี้แล้ว เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราจะมาถักผมกันนะคะ ก็คือ3ชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นของผมที่เราจะถัก ให้ได้รูปแบบแบบนี้นะคะ 2ชิ้นนี้ถักเหมือนกันนะคะ คือชิ้นนี้กับชิ้นนี้นั่นเอง ถักเหมือนกัน แต่จำนวนอาจจะน้อยกว่า อันนี้เราจะเป็นแค่12โซ่ อันนี้จะเป็น17โซ่ในการขึ้นต้นนะคะ ตรงนี้10โทษค่ะ12 ครั้ง 12x นะคะ ตรงนี้เป็น 17x นะคะ ในการขึ้นต้น เราจะทำทั้งหมด 5 แถวนะคะ แล้วก็จะเกี่ยวไหมให้มันดูเป็นคลื่นแบบนี้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูเอาชิ้นเล็กแล้วกันนะคะ เพราะว่าวิธีการถักเหมือนกัน แต่ว่าเราตอนเริ่มเนี่ย เราเริ่มโซ่ที่จำนวนต่างกันเท่านั้นเองนะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็ถัก ธรรมดาเลยนะคะ ขึ้นโซ่ทั้งหมด เห็นนะคะ ส่วนหัวตรงนี้ขึ้นโซ่ทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ 10 ครั้งด้วยกัน เราก็จะทำทั้งหมด 6 แถวนะคะ 4 แถวเนี่ยจะเป็นแถวละ 10 10 10 10 นะคะ พอแถวนี้เราจะลดรูปให้มันมีส่วนโค้งลงมาตรงนี้ทั้งสองข้างนะคะ ลดรูป เดี๋ยวเราจะถักอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการถักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นนี้กันก่อนนะคะ เราจะใช้สีส้ม ในการถัก เพราะเราต้องการสีสันนะคะ โอเค เราจะถัก 12x เราก็จะขึ้นโซ่ทั้งหมด 13 ครั้งด้วยกัน นี่ครั้งที่ 1 นะคะ ที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นี่นะคะ 13 ครั้ง แล้วเราก็จะถักแทงลงไปตรงนี้นะคะ ช่องที่ 12 ตรงนี้นะคะ ถัก x นั่นเองนะคะ ก็คือถักไปเลยทั้งแถว แบบนี้นะคะ เราก็จะถักเมื่อเราถักได้ทั้งแถวแล้วนะคะ ครบแถวแล้ว ทุกแถวเราจะทำเหมือนกันนะคะ ก็คือเราจะลดส่วนนั่นเอง อันนี้เราได้แล้วนะคะ แถวที่ 1 หลังจากนั้นเราถักโซ่ 1 ครั้ง แล้วก็พลิกกลับนะคะ แล้วเราจะเกี่ยวไหม เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีตรงนี้ แล้วก็มีส่วนด้านล่างตรงนี้ เราจะเกี่ยวด้านล่างตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราจะลดรูปด้วย 1 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นช่องแรกช่องที่ 1 ตรงนี้เราจะไม่ถักนะคะ เราจะมาเกี่ยวตรงช่องที่ 2 ตรงนี้นะคะ เราก็ถัก x เหมือนเดิมค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ พอเรามาทำมาถึงตรงนี้แล้วก็จะเหลือ2ช่องสุดท้าย เราจะเว้น1ช่องไปถักลงในช่องถัดไป ตรงนี้นะคะ มันก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่อีก1ครั้ง เราก็พลิกกลับนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม โดยที่เว้นตรงช่องแรก แล้วเราไป ถักลงในช่องถัดไปนะคะ เพราะเราต้องการให้มันเป็นส่วนโค้งลงไปนะคะ เราจะทำทั้งหมด5แถว ด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็ถักโซ่1ครั้ง แล้วก็พลิกกลับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะเหมือนคลื่นแล้วนะคะ แล้วก็ ถักเหมือนเดิมค่ะ แถวที่5เมื่อเราถัก ทั้ง5แถวได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเก็บ ตรงส่วนนี้ นะคะ โดยการถัก X ลงมา แบบนี้นะคะ เก็บส่วนด้านข้างให้มันโค้งนิดนึงนะคะ ให้มัน มนๆนิดนึงนะคะ เราก็จะถักถึงประมาณนี้นะคะ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ด้านนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย เราจะมาปิด ด้านนี้อย่างนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นทรงผม นี่นะคะ เราก็ทำ2ชิ้นด้วยกัน โอเค เดี๋ยวชิ้นถัดไปนะคะ เราจะทำส่วน